เมื่อวันที่ 22 มีนาคม ร้อยตำรวจโทธรรมทัศน์ไพบูลย์รองสว สอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บริเวณชุมชนย่อยวัดไชนาวาสถนนประชาธิปไตยซอย 8 โดยเพลิงได้ลุกลามอย่างรวดเร็ว จึงได้ประสานรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเทศบาลตำบลธารหัส และพื้นที่ใกล้เคียงได้ระดมรถดับเพลิงกว่า 10 คันได้เร่งสกัดฉีดน้ำสกัดเพลิงเจ้าหน้าที่กู้ภัย มูลนิธิเสมอกันสุพรรณบุรี เจ้าหน้าที่กู้ภัย เนรแก้วทางหลวงสุพรรณบุรีได้เข้าช่วยเหลือประชาชนใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง จึงได้ควบคุมเพลิงไว้ได้พบว่าบ้านเรือนประชาชนถูกเพลิงไหม้เสียหาย 4 หลังคาเรือน เบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่กันเป็นชุมชน โดยเป็นชุมชนเก่านับ 100 ปี ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ จึงทำให้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเพลิงจึงได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ส่วนผู้อาศัยในบ้านวิ่งหนีออกมาได้ทัน ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บส่วนผู้ป่วยติดเตียงคุณยายวัย 78 ปี1รายโชคดี เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือออกมาได้ทัน ส่วนบ้านนั้นถูกไฟไหม้หมด จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ นางสาวสุจิรายอดไม้งามได้เล่าว่า ก่อนเกิดเหตุตนนั้นได้อาศัยอยู่บ้านใกล้เคียงได้เห็นกลุ่มควันไฟลอยสูงขึ้นมา จากนั้นไม่นานไฟก็ลุกพรึบลุกลามอย่างรวดเร็วตกใจมาก ซึ่งบริเวณนี้เป็นบ้านเรือนชุมชนที่มีบ้านอยู่กันอย่างหนาแน่นโชคดีที่เจ้าหน้าที่ได้สกัดเพลิงไว้อย่างรวดเร็วจึงไม่ทำให้ลุกลามเป็นวงกว้างมากกว่านี้ ด้านเจ้าของบ้านรายหนึ่งเล่าด้วยอาหารตกใจว่าตนได้รับทราบมีคนโทรมาบอกว่าบ้านไฟไหม้ตกใจมากเพียงไม่กี่นาทีไฟก็ลุกลามอย่างรวดเร็วจากบ้านต้นเพลิงมายังบ้านของตนที่ปล่อยเป็นบ้านเช่าจำนวน2หลังถูกไฟไหม้หมดเลยโชคดีไม่มีใครเป็นอะไรออกมาได้หมด ต่อมาดร.อุดมโปร่งฟ้านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีและดร.เอกพันธ์อินใจเอื้อนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรีได้เดินทางลงพื้นที่มายังจุดเกิดเหตุและได้เข้าให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยในครั้งนี้พร้อมกล่าวว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบและสอบถามกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในส่วนเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเทศบาลท่ารหัสทีมปภ.อบจังหวัดสุพรรณบุรีและหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องได้ระดมกำลังเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่อย่างรวดเร็วทั้งในส่วนรถดับเพลิงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอุปกรณ์ช่วยเหลือทีมแพทย์ พยาบาลกู้ภัยโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรหรือได้รับบาดเจ็บปลอดภัยทั้งหมดส่วนบ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลังประมาณ4หลังคาเรือนซึ่งเราได้ช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีสกัดเพลิงได้เร็วทำให้ไฟไม่ลุกลามไปยังชุมชนเสียหายมากกว่านี้ส่วนเรื่องการช่วยเหลือจะได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลในเรื่องที่พักชั่วคราวและเรื่องการเยียวยาช่วยเหลือต่อไปเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งถึงสาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ว่าเกิดจากอะไรโดยจะมีการตรวจสอบพยานหลักฐาน บ้านต้นเพลิงในที่เกิดเหตุอีกครั้งอย่างละเอียด